สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางเลขมีที่มากันเนาะพี่น้อง เลขมีที่มา งวดที่สองก็เข้าแล้วพี่น้อง เข้าเต็มๆ เข้าตรงๆ พี่น้อง แต่บ่แตกสามตัว แตกสองตัวล่างเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มาเป็นบนล่าง แอดก็บ่ได้เขียนว่าเป็นบนล่าง ก็สิเขียนเป็นบนล่างเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วมันเข้าบน งวดวันที่ 1 เข้าบน มาเบิ่งงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ของเพิ่นบัดแตกสามตัวตรง ของเพิ่นบัดแตกสามตัวตรงพี่น้อง งวดนี้บัดบ่แตกเนาะพี่น้อง แตกแต่สองตัว เพิ่นให้มา 453 อันนี้งวดวันที่ 1 ได้พี่น้อง ของเก่า ของเก่า อันนี้แอดมาตัดมาซอย มันก็ 53 45 แล้วก็ 43 เข้า 43 เต็มเต็มๆ เนาะพี่น้อง เข้า 43 เต็มเต็มๆ เลย เลขมีที่มา เพิ่นให้มาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาต่องวดละ เพิ่นให้มาต่องวดเลย เข้า 43 เต็มเต็มๆ เนาะ บัดทีนี้แอดสิเขียนใหม่ เขียนให้เป็นบนล่าง อันนี้เขียนบ่ละเอียดปานใด เพราะว่ามันต้องเป็นบนล่างอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่ได้ระบุมา ว่าบนว่าล่าง เพิ่นให้มาแล้วพี่น้อง ต่องวดเลยพี่น้อง บ่ต้องถ่าเลย บ่ได้ถ่ายาก ให้มาแล้วด่วนๆ เลย งวดวันที่ 1 มีนา 1 1 มีนา 2567 1 มีนา 2567 เลขมีที่มาคือเก่าเลยพี่น้อง อันนี้คืองวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1ของเพิ่นมันก็แตกสามตัว เขียนไว้เป็นหลักฐาน เพื่อให้ FC เบิ่ง บาดในงวดวันที่ 16นี่ งวดวันที่ 16เพิ่นให้มา งวดที่นี่ โอ้ เขียนวันที่ก่อน อ๋อ จุดเอา เพิ่นให้มา 453 เนี่ย ต้องเขียน เพื่อ FC เข้ามาใหม่ก็สิได้รู้เนาะพี่น้อง ก็สิได้รู้ได้เห็น ว่าที่ไปที่มาของเลขมีที่มาเป็นจั่งใด เข้าบ่ มาตัวใด งวดที่แล้วก็บ่ได้เขียนเป็นบนล่างนะพี่น้อง ที่นี่สิเขียนเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าวันที่ 1อ่ะมันก็เข้าบน หมู่บ้านนี่มันก็เข้าล่าง เฮ็ด เพิ่นก็บ่ได้ระบุว่าบนว่าล่าง เป็นบนล่างได้ โอ้ ถ้าเอาไปวิ่งสามตัวนี่เนาะพี่น้อง ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลย ถ้าเอาไปวิ่ง ถ้าเอาไปวิ่งเนี่ยได้ทั้งบนทั้งล่างเลย อ่ะ มาเบิ่งนำกันบาดนี้เพิ่นให้มาเท่าใด เพิ่นให้มา 8 โอ้ บ่เขียนจั่งซี้พี่น้อง 8 เพิ่นให้มา 896 เพิ่นให้มา 896 หางเดียวคือเก่าพี่น้อง ชุดเดียวหางเดียวคือเก่า ก็สิมาตัดมาซอยเด้บัดพี่น้อง มาตัดมาซอยนี่ก็คือ 89 86 96 กลับตัวเอาเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวเอา นี่แหละถ้ามาตัดมาซอย มันสิได้หกประตู เพราะว่าเพิ่นให้มาจังซี่ เลขมีที่มา เพราะว่าเพิ่นให้มาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาตัดเฮาซอยเอา วันที่ 1 วันที่ 1 กุมภานี่ มันแตกสามตัวตรง วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี่ มันแตกสองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวล่าง เพิ่นก็บ่ได้ระบุมาว่าให้บน ก็ต้องเฮ็ดเป็นบนล่างพี่น้อง เพิ่นให้มา 453 นี่มาตัดมาซอยมันก็เข้า 43 นี่พี่น้อง ก็มาเบิ่ง อันนี้คือหลักฐานของเก่า ก็เบิ่งย้อนหลัง เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปย้อนหลังของเลขมีที่มาก็ได้ เข้าไปเบิ่งได้พี่น้อง สละเวลาไปจัก 8 นาทีนี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยของเพิ่นเข้า 43 นี่ เพิ่นงวดนี้ วันที่ 1 มีนานี่เพิ่นก็ให้มา 896 จับคู่ออกมานี่ก็ 89 86 96 กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกลับตัว มันก็สิเป็นหกประตูเนาะพี่น้อง เป็นหกประตู เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไม่ต้องถา บ่ต้องคอย ปล่อยกันต่องวดโลด ตรงสำนักใหญ่ดังๆ มาเพิ่นว่าก็สิหายาก ลอตเตอรี่ก็หายาก คืองวดที่แล้ว วันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็เลข 8 ก็มาแฮง หาใส่ก็บ่ได้ งวดมื้อวานนี่ก็ วันที่ 16 ก็มา 6 เลขติด 6 ก็ดังนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน 89 86 96 นี่แหละ กลับตัวด้วยบนล่างเนี่ย เอาขอให้โชคๆ มันๆ เรื่อยๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งและกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวย แล้วก็บ้านเฮาให้โชค เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม